แล้วเพื่อนๆนะครับ มี New Year Resolution ของปีนี้มีอะไรบ้าง ลองเล่าให้ฟังในคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ แล้วก็อันไหนที่ผมประทับใจ เดี๋ยวมีรางวัลเป็นของขวัญปีใหม่ให้นะครับ สักห้ารางวัล
สวัสดีครับ ผมจ๋าครับ วันนี้เดี๋ยวไปวิ่งเล่นกันแถวบ้านนะครับ มีของด้วย รองเท้า Nike Trail คู่ Wild Horse หก นะครับ แล้วก็ปอเป้ใส่น้ำ ใส่โพคาริเข้าไป อย่างนี้นะฮะ Garmin เอส ไอ เอ็ม Pro วัด Heart Rate อันนี้ใช้ทุกวันเลย เพื่อความแม่นยำนะครับ ของหัวใจ มีถุงเท้า Nike แบบยาวหน่อยนะครับ ก็พกโทรศัพท์ไปด้วย กาแฟกันก่อนครับ
ห้ากิโลแล้วครับ วันนี้ก็มาสรุปประจำปีกันหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ เป็นปีที่วิ่งแบบยากลำบากนิดนึงเหมือนกันนะครับสำหรับการฝึกฝน การฝึกซ้อมอะไรต่างๆของพวกเรานะ แต่ก็ต้องมาสรุปแหละ เพราะว่ามันเป็นเดือนสุดท้ายแล้ว วันนี้วิ่งแบบสบายๆนะครับ เป็นรองเท้า Nike Wild Horse หก ซึ่งเป็นเป็นรองเท้าเทรลนะ ก็มันมีพื้นหลากหลายนะครับ ที่อำนาจเจริญแถวบ้านผมเนี่ย ก็ออกมาวิ่งแบบโซนต่ำๆหน่อย โซนสอง โซนหนึ่ง โซนสอง ที่เพจแถวๆเพจหกนะครับ ห้าไปปลายบ้าง หกบ้าง อะไรอย่างนี้ ลมก็ไม่ค่อยแรง ก็เลยเอากล้องมาถ่ายด้วย นึกถึงตอนต้นปีนะ ตอนที่วางแผนว่าจะไปวิ่ง เอ ที เอ็ม นะครับ ก็คือจริงๆก็คือวางแผนตอนปลายปีที่แล้ว ว่าจะวิ่งมาราธอนที่งาน Amazing Thailand ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนนั้นมันจะเป็นช่วงเดือนมีนา ผมก็ฝึกซ้อมนะ ไมเลจมันไปพีคตอนช่วงเดือนมกรานะครับ เดือนมกราก็วิ่งไปประมาณ ห้าร้อยกว่าโลได้ ซึ่งก็เยอะนะ คราวนี้ก็เริ่ม taper นะครับ แต่ว่ามันมีประกาศว่างานอะเลื่อนไปใช่ไหม ตอนนั้นนะครับ แต่ว่าเลื่อนไปกลางปี หมายถึงงาน เอ ที เอ็ม นะ แต่เนื่องจากเราซ้อมมาแล้วใช่ไหม เราก็เลยไปลงงานบุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์เนี่ยมันเป็นงาน night run ก็เป็นงานที่ร้อน ก็เลยปรับความพยายามลงมาค่อนข้างเยอะ วิ่งจบที่เวลาประมาณ สามชั่วโมงห้าสิบนะครับ ก็สบายๆ ถ่ายคลิปด้วยนะครับ มีคลิปด้วย จริงๆ ตอนต้นปีอ่ะ มีความคิดว่าจะทำ New พี บี ใหม่ทุกๆระยะเลยนะครับ ก็เลยลงงานปลายปี คิดว่าจะลงงานปลายปีมางานมาราธอนนะ เป็นงานบางแสน แล้วก็จะวางแผนเพื่อที่จะวิ่ง เวลาดีขึ้นนะครับ เป็น New พี บี สักประมาณ สามชั่วโมงครึ่งเนาะ ก็วางแผน วางแผนฝึกซ้อม มีไปลงงานมุกดาหารนะครับ อันนั้นได้ถ้วยด้วย มีคลิปด้วยนะครับ ตัวนั้นเนี่ยก็เป็นงานเหมือนอยู่ในช่วงการซ้อมนะครับ แล้วก็ตัวของผมเองเนี่ย ก็เป็น Race Director ด้วยในงานที่บ้านแถวบ้านนะครับ เป็นงานที่โรงเรียนเก่า ก็คือโรงเรียนบุงชาน เพื่อนๆหลายคนก็สมัครมาวิ่งกัน น่าสนุกนะ ตอนนั้นเพราะว่าเราก็ไม่เคยจัดงานวิ่งเนาะ ก็ชวนทั้งสัญชัยมานะครับ ชวนน้องกบ สุวรรณีคำชนะมา แล้วก็มีนักวิ่งอีก น้องก้อง ทีมบีเวอร์นะครับ แล้วก็มีหลายๆคนที่เขาอยากจะมาร่วมกัน แต่พอจนถึงช่วงมีนาใช่ไหม มันก็จะต้องเลื่อนไปทุกอย่าง เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะครับ เออ ก็ทำใจ ก็วิ่งลู่อยู่บ้านกัน ออกไปวิ่งข้างนอกไม่ได้ใช่ไหม ช่วงเมษา มีกิจกรรมร้อยวันพันโลนะครับ มาให้เล่นกัน ผมก็สมัครเล่นนะ <laughs> กับเขาอยู่ทีมอัลต้าพลังผักทีม บี นะครับ ซึ่งก็เก็บระยะเนี่ย หนึ่งพันโลภายในร้อยวัน ตอนหลังเนี่ยเขามาเริ่มกันใหม่ในช่วง ช่วงสองเดือนนี้แหละนะครับ ก็ตุลามาเนี่ย ผมอะจบแล้วนะครับ หนึ่งพันโล ใช้เวลาประมาณ เจ็ดแปด สัปดาห์นะครับ ก็คือสองเดือน ช่วงหลังอะเนื่องจากว่าไม่มีงานเนาะ ก็เลยมา เขาเรียกว่าเก็บระยะมากขึ้นนะครับ ก็เพื่อที่จะสร้างร่างกายขึ้นมาใหม่ เป็น endurance base นะครับ ซึ่งดีนะ ผมรู้สึกว่าช่วงที่แบบโควิดอะเราได้เก็บระยะเยอะๆ มันเหมือนร่างกายมันได้อัปเกรดขึ้นมาใหม่ สุดยอดเลย แบบว่าแข็งแรงขึ้นเยอะอะ แล้วก็ไปเวท training นะครับ แล้วก็ฝึกโยคะ คือเน้นๆเลย ก็คือ วิ่งเยอะขึ้น ระยะทางสะสมประมาณเดือนละ สี่ร้อยห้าร้อย โลนะครับ ที่เพสเร็วขึ้นหน่อยนึง ไม่ใช่เพสที่ช้าเกินไป เพราะว่าเราก็ยังมีเป้าหมายทางความเร็วเนาะ ก็คือเพสเฉลี่ยแถวๆเพสห้าไปปลายๆนะครับ ก็เหมือนตอนนี้แหละ วิ่งประมาณเท่านี้ เสร็จแล้วก็มีการฝึกโยคะมากขึ้น มากทุกวันเลย ช่วยได้เยอะนะครับ มีการเข้ายิมเสริมกล้ามเนื้อ จริงก็คือเช็คตัวของกล้ามเนื้อมา อย่างล่าสุดที่ไปเช็คที่กรุงเทพก็คือกล้ามเนื้อก้นอะไม่แข็งแรง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลยโหอัดกล้ามเนื้อแบบตรงก้นด้านหลังด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นด้านซ้ายเยอะมากขึ้น ช่วยได้เยอะนะ เหมือนกับวิ่งดีขึ้นนิดนึงเลย ซึ่งการไปคลินิกแบบ physio อ่ะดีมากๆเลย ทำให้เรารู้ว่าร่างกายเราเป็นยังไงนะครับ ผมก็ถือว่าโชคดีนะ ปีเนี้ยที่ได้ไปร่วมงานดีๆหลายอย่างนะครับ พอช่วงปลายปีเขาก็เปิดนะโควิด อย่างงานอยุธยาล่าสุด ก็คือเป็นงานแรกของประเทศนะครับ ที่เขาจัดแข่งขันหามาราธอน แต่เราก็ไปเข้าร่วม <laughs> ชิวๆ ก็คือเป็นปีที่ไหลไปตามกระแสของสถานการณ์ต่างๆ แต่ว่าสิ่งที่โฟกัสตลอดก็คือเรื่องของการเก็บระยะแบบนี้นะ ตอนเช้า แล้วก็ตอนเย็น ก็ยังกินผักเหมือนเดิม แล้วก็ทำ ไอ เอฟ แต่ว่าไม่ไม่ได้มากเท่าเดิมนะ ไม่ได้แบบเข้มข้นทุกวัน แล้วก็เป็นนักวิ่งพลังผักเหมือนเดิม แต่ก็มีกินเนื้อสัตว์บ้างนะ คือบางทีเราไป ไปข้างนอกแล้วมันไม่มีอะไรจะกิน ก็จะกินไข่บ้าง กุ้งอะไรเงี้ย <laughs> นะครับ กุ้งปูอะไรเงี้ยก็พอกิน แต่ว่าพวกหมูไก่หรือว่าวัวอะไรเงี้ยจะไม่ได้กินเลยนะครับ ปลาอะไรก็พอกินบ้างนิดหน่อย แต่ว่าหลักๆก็คือเราเน้นแบบ plant-based นะครับ ทุกๆวันก็ไปร้านเจ การกินผักอ่ะมันฟื้นฟูดีนะ ผมว่าร่างกายมันชุ่มชื่นดีนะครับ แล้วก็สดชื่น ชุ่มชื้น สดชื่น ฟื้นตัวดี อย่างเมื่อวานวิ่งมา วันนี้มาวิ่งก็ฟื้นตัวเร็วนะ <laughs> สบายๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปีนี้ไม่มีอะไรเลย พี บี ก็ไม่ได้นะครับ สักสักอันเลย เพราะว่ามันไม่มีงานเนาะ แปลว่า New Year Resolution ของปีที่แล้วอ่ะ ก็คือทำไม่ได้ แต่ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ปรับไปตามสถานการณ์นะครับ แต่ตอนเนี้ย มันก็ต้องตั้งอันใหม่ ปีหน้าผมก็ยังใช้ New Year Resolution ก็คือ ความตั้งใจเดิม ทำ Personal Best นะครับ ทุกระยะใหม่ ตั้งแต่ ห้า โล สิบ โล ฮาล์ฟมาราธอน แล้วก็มาราธอนนะครับ อันนี้เนี่ยจะต้องลงงานนะทั้งหมด แต่ว่ากำลังเลือกอยู่ว่าจะมีงานไหนบ้าง อาจจะเริ่มจากตัว half marathon ก่อน นะครับ ซึ่งเป็นช่วงเดือนมกรา งาน มีสองงาน ไม่ได้งานใดก็งานหนึ่งนะ <laughs> พี บี half ผมอยู่ที่หนึ่ง ชั่วโมงสามสิบเอ็ดนะครับ เพจประมาณสี่หนึ่งเก้า แต่ว่า อันใหม่เนี่ยก็อยากจะเร็วกว่านั้นสักหน่อย อาจจะวิ่งประมาณเพจ สี่ศูนย์สี่หนึ่ง <laughs> อยากให้มันได้นะครับ ตั้งเป้าไว้ที่งาน บุรีรัมย์ ส่วนมาราธอนเนี่ย เป็นงาน เอ ที เอ็ม เลื่อนไปที่เดือน กุมภานะครับ ก็อยากได้ New พี บี ก็ถึงเวลาละ ที่เราจะต้องเอาสิ่งที่เราซ้อมเนี่ย ไป ใช้นะครับ ซึ่งการแข่งขันเนี่ยมันจะช่วยให้เรา พัฒนาได้ ในเรื่องของสภาพจิตใจประสบการณ์ ในการแข่งขันต่างๆนะจะช่วยให้เราเนี่ยกลับมาฝึกฝนได้ดีขึ้น พัฒนาได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าซ้อมอย่างเดียวไม่ได้ลงแข่งเลย สำหรับผมนะบางทีมันก็ <laughs> รู้สึกแบบมันเหมือนไม่เติมเต็มอ่ะ ก็อยากไปงานนะครับ อยากให้มันมีบรรยากาศของการแข่งขันเพราะว่าชอบแข่งขัน ชอบแบบการแข่งขันกีฬานะ ชอบดูด้วยชอบเล่นด้วย แพ้ชนะไม่มีปัญหา เน้นแบบว่า ได้เข้าร่วมแล้วก็ได้แข่งขันนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ นอกจากเรื่องของ พี บี นะครับ ก็คือเรื่องของการเก็บระยะเพื่อที่จะพัฒนาไปเป็นสายอัลต้า ก็จะเป็นอัลต้าโรด แต่ว่าอีกหลายปีนะ น่าจะ สองสาม ปี ก็ค่อยๆไปนะครับ คืออยากจะแบบวิ่ง มาราธอนให้มัน มันคล่องก่อน แบบว่า cover ระยะได้เยอะๆนะครับ หมายถึงเข้าใจระยะ สี่สิบสอง กิโลเนี่ย ให้ดีขึ้นกว่านี้หน่อย คือตอนนี้มันยังรู้สึกว่า สี่สิบสอง มันยังรู้สึกว่ามันไกลอยู่ <laughs> ถ้าวิ่งไปอีกสักหน่อยอาจจะรู้สึกว่า เออ สบายๆแล้วนะครับ ก็มีความหวังอยู่ ว่าอยากจะไปสายอัลต้านะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ การไปสายเทรล <laughs> ซึ่ง เพื่อนๆหลายๆคนก็อยากจะให้ไปกัน เออ อยากให้ลอง ผมก็อยากไปนะ สายเทรล ก็ยังทำความเข้าใจอยู่ว่าเขาวิ่งกันยังไงนะ อย่างวันนี้ก็รองเท้าเทรลมา มาวิ่ง ก็ วิ่งโซนต่ำๆนะ แต่บนพื้นที่หลากหลาย บนพื้นผิวหลากหลาย ก็สนุกดีนะครับ ท้าทาย แต่ก็พื้นฐานของผมอะ กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยแข็งแรง หมายถึงเคยผ่าตัดนะครับ ก็เลยอาจจะหวาดเสียวนิดนึง แหยงๆนิดนึง ตามข้อเข่าต่างๆ ซึ่งก็เดี๋ยว ค่อยๆว่ากันไปนะครับ แต่จะมีรองเท้าเทรลนะ มา review ผมก็กำลังหาพื้นที่อยู่ เจ็ดโลแล้ว เพื่อที่จะไปเทสรองเท้าเทรลนะครับ ก็จะเป็นรุ่นไหนของค่ายไหนก็ เดี๋ยวรอดูกัน แล้วเพื่อนๆนะครับ มี New Year Resolution ของปีนี้มีอะไรบ้าง ลอง เล่าให้ฟัง ในคอมเมนต์ข้างล่าง นะครับ แล้วก็ อันไหนที่ผมประทับใจ เดี๋ยวมีรางวัล เป็น ของขวัญปีใหม่ให้ นะครับ สักห้ารางวัล นะ ก็เป็นของที่ผมได้มานี่แหละ ก็จะเอามา ส่งต่อให้เพื่อนๆนะครับ ยังไงลองเขียนกันมาดูว่า ปีหน้านะครับ อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการวิ่งเนี่ย หรือว่ามีความหวัง มีความฝันอะไรที่อยากจะทำ นะครับ แล้วก็ ฝึกฝนเพื่อที่จะไปทำให้สำเร็จได้ยังไงบ้างนะครับ ลองเขียนมาดู เดี๋ยวจะมีรางวัลให้ นะ ก็พอประมาณนะวันนี้ เจ็ดโล เดี๋ยววิ่งไปอีกหน่อยก็ประมาณสักเจ็ดโลครึ่งนะครับ ก็ถึงบ้านละ แวะเติมเกลือแล้วนะ โพคาริสเวตครับ ผู้สนับสนุนของเรานะครับ รวมถึงไนกี้ด้วยนะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ อากาศดีๆ แล้วก็มี ลมไม่แรงมาก ตื่นเช้ามาเนี่ย สิบหก องศาเลยวันนี้นะครับ เป็นอากาศที่ อื เย็นสบายดีนะ แต่ว่าเวลาออกมาวิ่งอย่างเงี้ย ผมก็จะใส่เสื้อวอร์มนะ แล้วก็พกน้ำมากินด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้มันอุ่นได้เร็ว ถ้าออกมาแบบไม่ใส่มันก็จะหนาวมากนะ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็อยากจะไปวิ่งเทรลนะ ตามแบบพื้นที่ที่เขาซ้อมกันนะ ก็ไม่รู้เขาซ้อมที่ไหนกันนะแถวนี้นะครับ ถ้าใครทราบนะครับ แถวอำนาจเจริญเนี่ยเขาซ้อมกันที่ไหน ชวนได้นะ เดี๋ยวผมจะไปด้วยนะครับ โอเค กลับบ้านกัน บ๊ายบาย